Nej! Nej! <laughs> Men älskling, du ska dammsuga här. อ๋อ พี่ขุน สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เมื่อตะกี้เปิดคลิปไปแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ขุนเขาดูดฝุ่นอยู่นะคะ เขาทำความสะอาดเอ่อโซฟานะทุกคน ไอเป็นคนดูดฝุ่นที่พื้น แล้วคราวนี้ที่โซฟาเขาจะเป็นคนทำใช่ไหม <laughs> นี่ไอก็เลยไปบอกแกว่าให้เงียบๆ เพราะไอกำลังจะทำคลิปรีวิว พอดีเราไปจ่ายตลาดมานะคะ ทุกคนจ่ายตลาดนะคะ ก็เอ่อครั้งล่าสุดที่ไอไปจ่ายตลาดกับพี่ขุนรู้สึกว่าจะเป็นวันจันทร์ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ พอดีของมันก็หมดนะคะ จริงๆว่าจะจ่ายตลาดตั้งแต่วันวันเสาร์นะคะ เมื่อวานแต่นั่นแหละพี่ขุนเขาติดธุระ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้ไอได้อะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ไปจ่ายตลาดที่วิลลิสค่ะทุกคน นี่คือ หัวผักกาดค่ะทุกคน อันนี้เป็นสลัดนะคะ เป็นรูมอนสลัดค่ะ ตัวนี้เป็นแครอทค่ะ เคยบอกหลายครั้งแล้วเนาะ แครอทที่บ้านเราจะกินของที่เป็นออร์แกนิกนะคะทุกคน เพราะว่าเพื่อนๆลองดูนะ แครอทที่ออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิกจะแตกต่างกัน แครอทที่เป็นออร์แกนิกจะรสชาติหวานกว่านะคะ หวานกว่า ตัวนี้เป็นลูก fig ตากแห้งค่ะ มันอยู่ข้างในนะคะ ไม่ได้กินนานละ อันนี้เป็นขนมปัง saffron ค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราซื้อมาจากวิลลิสคืออร่อยมาก พี่ขุนติดใจนี่ไม่ได้ไม่ได้สั่งนะคะ คือเข้าไปในห้างก็คือในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะแยกกันไง แยกกันจับนะคะ ว่าใครจะเอาอะไร แล้วก็ได้เอ่อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวของเอ่อยี่ห้อนี้นะคะ เส้นเหนียว เหนียวมากทุกคนอร่อย เอามาผัดไทยหรือจะเอามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ย อร่อย มันเป็นบริษัทของสวีเดนนะคะซันตามารีนะคะ แต่ว่าไอคิดว่ามันน่าจะผลิตที่ประเทศไทยอะค่ะ แต่ว่าเหมือนประมาณว่าเขานำเข้าแล้วก็เหมือนเหมือนสั่งทำเหมือนตีตาของบริษัทนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ ก็หนึ่งกิโลเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ตัวนี้เอาไว้อาหารเช้าของพี่ขุนเขานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวันค่ะ อายุมากแล้วก็จะต้องกินพวก ของพวกนี้เยอะหน่อยนะคะ เป็นเมล็ดธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนตัวนี้เป็นข้าวโพดบดค่ะ ข้าวโพดบดก็จะเป็นอาหารเช้า หรืออาหารเย็นก็ได้นะคะ ของพี่ขุนนะคะ พี่ขุนเขาจะต้มกินคล้ายๆข้าวโอ๊ตนะคะ ต้มลักษณะคล้ายข้าวโอ๊ตแต่ว่ากรรมวิธีการต้มอาจจะต่างกันนะคะ ต้มแล้วก็กินกับนมค่ะนะพี่ขุนเขาชอบค่ะ ก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเอ่อรวกครอส มันเป็นมันเป็นคล้ายๆข้าว ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาเอามาบดหยาบนะคะ เพื่อเพิ่มไฟเบอร์นะคะ พี่ขุนจะใช้ตัวนี้นะผสมกับข้าวโอ๊ตเวลาต้มนะคะ ต้มข้าวโอ๊ตก็จะเอาตัวนี้ผสมเพื่อเพิ่มไฟเบอร์ให้กับข้าวโอ๊ตของเขานะคะ นี่เป็นนมค่ะ ที่สวีเดนนมที่เป็นไขมันสูงสุดจะเป็นสีแดงนะคะ นะคะ นมที่ไขมันสูงสุดจะเป็นสีแดงนะคะ มีไขมัน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถามว่าทำไมถึงกินนมไขมันสูง ทั้งที่เรากินอาหาร พี่ขุนกินอาหาร healthy หรือไออาจจะเลือกกินอาหารที่ healthy แต่ว่า เอ่อ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางมื้อของวันที่เรากินอาหารเพื่อสุขภาพน่ะ อาจจะมีโปรตีนหรือไขมันที่ค่อนข้างต่ำนะคะ แต่เราต้องการโปรตีนและไขมันนะคะ แล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรต เราก็เลยต้องกิน นมที่ไขมันสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วพี่ขุนเขาจะนึกถึงหลักการนี้ ส่วนไอ้นั้นกินหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็น ลูกเกดค่ะทุกคนลูกเกดนะคะ ตัวนี้ก็เราก็เอามากินกับมุสลี่หรือว่าผสมในข้าวโอ๊ตนะคะ ก็จะมีการบรรยายเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นอาหารการกินที่ไม่ไม่เหมือนกับที่บ้านเราใช่ไหมคะ ส่วนตัวนี้เป็นกาแฟค่ะ ไอก็จะกินยี่ห้อนี้นะคะ เป็นกาแฟบดนะคะ ที่พร้อมที่จะเอาไปผ่านเครื่องกรอง เครื่องกรอง เครื่องต้มนะคะ ก็ ไอจะกินตัวที่มันเป็น เป็นการคั่ว ให้มันไหม้แบบปานกลางนะคะ คือไม่ไม่ชอบขมมากนะคะ <laughs> ส่วนตัวนี้เป็นไก่บดค่ะ พี่ขุนเขา request ลาบไก่นะคะ ก็ได้ไก่บดมานะคะ ครึ่งกิโลค่ะ เพราะว่ากินแค่มื้อนี้มื้อเดียว ตัวนี้เป็น สันคอหมูค่ะ สันคอหมูนะคะ แพ็คนี้มันหนักอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลค่ะ ทุกคน หนึ่งกิโลกับอีกสองขีดนะคะ สันคอหมูนะคะ สันคอหมูที่สวีเดนเขาเรียกว่า คอเรีย คอเรีย ถ้าออกเสียงไม่ผิดนะคะ เวลาไปซื้อพวกเนื้อสัตว์ตามตามห้างหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมี เอ่อเป็นรูปของหมูหรือเป็นรูปของวัวนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าส่วนไหนที่เป็น เอ่ ส่วนคอส่วนสันหลังส่วนสะโพกหรืออะไรมันเรียกว่าอะไรก็ดีนะคะเราได้ดูนะคะ เพราะส่วนใหญ่ไอ้ก็จะลืมว่า ไอ้คอเรียนี่มันเนื้อส่วนไหนวันนี้ถึงกล้าพูดได้ว่ามันอยู่ที่สันคอค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้เป็นไก่ทั้งตัวนะคะ มีมีความคิดว่าจะทำไก่ย่างไก่อบนะคะอบแบบ สมุนไพรไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ทันนะคะเพราะตอนนี้มันใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเมนูลาบไก่ก็จะต้องกินก่อนนะคะตัวนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเป็น ตัวนี้มันหมดอายุวันที่สิบสามเดือน December นะคะ ก็อยู่ได้หลายวันนะคะ ถุงนี้หมดไปเท่านี้ถุงนี้หมดแล้วนะคะยังไม่หมดนะคะวันนี้ซื้อของเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็ได้ กระดาษทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำนะคะทุกคน แพ็คนี้มีทั้งหมดเอ่อ สิบสอง สิบสองม้วนนะคะเอ้ยสิบแปดม้วนดิสิบแปดม้วนนะคะทุกคนทิชชู่เปลืองมากเพราะว่าพี่ขุนเขาจะบางทีเขาสั่งเขาสั่งน้ำมูกเยอะค่ะสั่งทุกวันก็จะใช้ทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำสั่งน้ำมูกเพราะมันมันก็จะนิ่มๆนะคะ ก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันค่ะใช้ปนๆกันไป ส่วนตัวนี้เป็นทิชชู่ที่ใช้ในครัวนะคะ ตัวนี้แพ็คนี้สอง สี่ หก แปดมีแปด แปดม้วนแต่พี่ขุนดึงไปแล้วเมื่อตะกี้ม้วนหนึ่งนะคะ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นมะนาวค่ะทุกคนไอได้มะนาวมา หกลูกนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่น สามลูก สิบโครนนะคะไอก็เอามาหกลูกนะคะนี่ ไอลืมดูว่ามะนาววันนี้มาจากสเปนหรือมาจากเอ่ออเมริกาใต้นะคะ แล้วก็มีอีกนะคะทุกคนยังมีอีกเยอะ ตัวนี้เป็นส้ม ส้มเขียวหวานตัวนี้เป็นส้มจากสเปนค่ะทุกคน มันก็จะเป็นส้มลักษณะแบบนี้นะคะมันจะไม่ใช่ส้มเขียวหวานแบบของประเทศไทยนะคะ เปลือกเขาก็จะมีความหนานิดนึงนะคะ อันนี้ส้มนะคะก็ ถุงนี้ ถุงนี้อยู่ประมาณเจ็ดขีดค่ะ เพราะวันนี้เราเอาผลไม้มาค่อนข้างเยอะเอามาคละๆกันตัวนี้เป็นแอปเปิลค่ะทุกคน แอปเปิลก็มาห้าผลนะคะ เดี๋ยวนะไอขออนุญาต ไอก็กำลังอุ่นข้าวเหนียวอยู่ไอจะกินข้าวเหนียวแต่พี่ขุนจะกินข้าวสวย ตัวนี้เป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมตัวนี้ก็เป็นออร์แกนิกนะคะแต่มาจากประเทศไหนเนาะ ขี้ ขี้เกียจอ่าน <laughs> มองไม่เห็น ส่วนตัวนี้เป็นอ้อตัวนี้เป็น เนี่ยค่ะภาษาสวีดิชเขาจะเรียกว่าแชรอน แต่จริงๆมันคือลูกพลับภาษาไทยก็ลูกพลับนะคะ ตัวนี้มาจากสเปนนะคะทุกคน อันนี้คือเขาลดราคาเอ่อสามลูกสิบแปดโครนก็ตกลูกละ หกสามสิบแปดก็ตกลูกละหกโครนนะคะโดยปกติมันก็อาจจะแพงกว่านี้นิดนึงแต่ว่ามันแบบเหมือนแบบมันเริ่มจะแก่มากแล้วค่ะคือหมายถึงว่ามันเริ่มที่จะนิ่มละนะคะมันไม่กรอบละนะคะไอชอบกิน ลูกพลับที่มันมีความกรอบนิดๆมันก็จะแบบว่าเวลากัดลงไปมันก็จะกรอบๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละทุกคนแต่ว่าอันนี้มันนิ่มแล้วก็กินอร่อยนะคะพี่ขุนจะชอบกินแบบนิ่มๆเพราะแกบอกว่ามันหวานนะคะ เดี๋ยวผลไม้เราใส่ถุงไว้ก่อน ที่สวีเดนเขาลดการใช้พลาสติกนะคะเพราะฉะนั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นถุงกระดาษแบบนี้ค่ะทุกคนนะคะส่วนถ้าเราจะเอาถุงที่เป็นถุงพลาสติกนะคะซึ่งไอ้ก็เผลอจับถุงพลาสติกนะคะ อย่างถุงพลาสติกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะเขาคิดเงิน ศูนย์จุดสามแปด อ่าโครน ศูนย์จุดสามแปด ก็คือไม่ถึงหนึ่งโครนนะคะทุกคน ก็คือแต่สมัยก่อนนี้ฟรีใช่ไหมเดี๋ยวนี้คิดตังค์นะคะเพราะว่า เพื่อที่จะลดการใช้พลาสติกนะคะ อย่างพวกถุงกระดงกระดาษอย่างเงี้ยเราใส่ผลไม้มาถ้าเราจะเก็บไว้ เพื่อที่จะไปซื้อครั้งต่อไปแล้วเอาเอาผลไม้ใส่ในนี้ก็ได้หรือเราจะเอาไปเป็น ถุงที่สำหรับทิ้งขยะที่เป็นขยะที่เป็นขยะเปียกขยะที่เขาจะเอาไปทำแบบทำปุ๋ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะทุกคน มันจะย่อยสลายง่ายนะคะ อ่ะมาดูถุงต่อไปนี่คืออะไร <laughs> ตัวนี้เป็นมันฝรั่งค่ะมันฝรั่ง บ้านเราไม่ค่อยบริโภคมันฝรั่งเท่าไหร่นะคะช่วงนี้เพราะพี่ขุนชอบทานข้าว พี่ขุนเป็นฝรั่งที่กินข้าวเก่งมาก พี่ขุนกินข้าวเก่งกว่าไอ้นะแต่ไอ้กินข้าวเหนียวเก่งกว่าพี่ขุน <laughs> พี่ขุนไม่ค่อยชอบกินข้าวเหนียวเขาบอกว่ามันเคี้ยวยาก แล้วก็ตัวต่อไป สิบเอ็ดนาทีละนี่เป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะอันนี้ พี่ขุนเขาจะบริโภคมะเขือเทศแบบนี้นะคะ จริงๆยังเหลือในตู้เย็นอีกนะที่ซื้อมาตั้งแต่วันจันทร์ตอนนู้นนะ ยังเหลืออีกหนึ่งลูก นางก็เอามาอีกนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นผักกาดขาวไม่บอกก็รู้ว่าใครเป็นคนหยิบ <laughs> ไอเอง <laughs> ไอก็มีไอไม่รู้ว่าไอจะเอามาทำอะไรนะแต่ไอก็แบบเห็นอะไรที่เตงชอบกินอ่ะก็ซื้อทุกคนอืม แล้วก็ ตัวนี้เป็นเอ่อ เอ่อพริกไทยดำนะคะที่แบบเป็นเม็ดๆเลยนะคะ เอามาใส่ บ้านไอชอบกินพริกไทยที่เป็นเม็ดๆค่ะแล้วก็เอามาใส่ไอ้ที่ที่มันแบบบดๆเองอะค่ะทุกคน รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าพริกไทยป่นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยพี่ขุน ขบอลซัลตัวนี้เป็นเกลือนะคะ เกลือที่เราจะเอามาใส่ที่ตัวขวดที่ใช้บดๆนะคะทุกคน เกลือเกลือเกลือ แต่ว่าเกลือมันยังเหลืออีกนะที่ไอซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยอ่ะพี่ขุนเขาคงไม่เห็น นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตับบดค่ะทุกคนไอไม่แน่ใจว่าตับหมูหรือตับไก่นะ ตับบดตัวนี้พี่ขุนก็ เอ่อเอามาใส่กินกับแซนด์วิชนะคะเป็นตัวเพิ่มธาตุเหล็กนะคะ เพิ่มธาตุเหล็ก แล้วก็ อันนี้นะคะทุกคนตัวนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเชอรี่แต่แต่พรุ่มพรุ่มหมอนเนี่ยมันก็คือลูกพลัมนะคะลูกพลัม แต่เขาบอกว่า ลักษณะของมะเขือเทศมันเป็นคล้ายๆลูกพลัมลูกพลัมลูกพลัมเล็กๆนะคะแต่ไออ่ะชอบเรียกมะเขือเทศเชอรี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่รสชาติของมะเขือเทศแบบนี้จะมีความหวานมากกว่าเปรี้ยวนะคะแต่เผอิญมันมีโปรโมชั่นไงซื้อซื้อสองกล่องจ่ายแค่ยี่สิบห้าโครนนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มค่ะพอดีเราจะทำขนมที่กินในช่วงคริสต์มาสนะคะตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์มรูปสัตว์นะคะตัวนี้เป็นตัวอะไรตัวแพะหรือตัวแกะหรือตัวบก บกมันแปลว่าอะไรอะทุกคนตัวนี้เป็นหมูค่ะ หมูนำพาเงินทองความร่ำรวยแล้วก็ตัวนี้เป็นม้าค่ะทุกคน ก็จะเป็นธรรมเนียมของชาวสวีเดนนะคะถ้าพอดีพอดีเราอยากได้รูปหัวใจแต่รูปหัวใจมันหมดนะคะก็เลยได้มาสาม สาม สามตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำขนมนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำวันไหนเนาะแต่ว่าแม่ย่าไอ้ทำไปแล้วนะส่งรูปมาให้ดูนะคะส่งรูปมาให้ดูด้วยนะคะว่าแม่ทำขนมแล้วนะอะไรเงี้ย ไอ้ก็ ตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยไม่เคยทำเองขนมเนี้ยคือทำง่ายๆนะเขาเรียกว่า pepparkaka มันจะเป็นขนมแบบขนมที่เป็นคล้ายๆอ่าแครกเกอร์กรอบๆหรือเป็นเอ่อ เป็นคุกกี้กรอบนะคะที่มีส่วนผสมของ เอ่อไอตัว อบเชยที่เป็นผงนะคะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็จะกินกับกาแฟมันจะมีความหวานความแบบแครกเกอร์เวลาเราเคี้ยวลงไปนะคะซึ่งเขาจะใช้ฟอร์มตัวนี้เป็นตัวกดนะคะกดเพื่อที่ให้มันเป็นรูปร่างต่างๆนะคะอันนี้เด็กๆชอบทำนะคะแต่ไอก็อยากอยากทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซื้อมาวันนี้ก็หมดแค่นี้นะคะวันนี้นะคะเราไปจ่ายที่วิลลิสนะคะอาทิตย์นี้เราหมดเงินไป เจ็ดร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม ก็ตีไปซะเจ็ดร้อยสี่สิบหกโครนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่า ยังจ่ายเบาอยู่นะคะ ทุกคนยังเบาๆอยู่ อืม โอเค เดี๋ยวไอเอ่อขอรีวิวไว้แค่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไอจะขออนุญาตไปทำกับข้าวไปทำอาหารเที่ยงนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันหยุดนะคะ คลิปนี้ก็ทำวันอาทิตย์แต่ไม่แน่ใจว่าจะจะได้ลงวันจันทร์หรือเปล่านะคะ ก็ยังไงก็ฝาก ส่งกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ กดไลค์ให้เราด้วยก็แล้วกันเนาะหรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>